ข้าววัชพืชหรือข้าวดีดข้าวเด้งถือเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่กวนใจพี่น้องชาวนาอย่างมากเนื่องจากมีลักษณะเหมือนข้าวปลูกทุกประการจนไม่สามารถแยกออกได้ในระยะกล้าและหากปล่อยไว้สามารถทำให้ผลผลิตลดลงได้มากกว่า 80% ข้าววัชพืชเกิดจากการผสมข้ามระหว่างข้าวป่าที่พบทั่วไปในธรรมชาติกับข้าวปลูกเกิดเป็นลูกผสมที่มีการกระจายตัวหลายลักษณะซึ่งส่วนใหญ่เป็นลักษณะที่ชาวนาไม่ต้องการ เช่น เปลือกเมล็ดสีดำหรือสีน้ำตาล เมล็ดข้าวสารมีสีแดง ปลายเมล็ดมีหาง และเมื่อสุกแก่เมล็ดจะร่วงก่อนการเก็บเกี่ยวข้าว ข้าววัชพืชมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นตามลักษณะที่ปรากฏ เช่น ข้าวหาง เนื่องจากเมล็ดมีหางยาว ข้าวดีด ข้าวเด้ง เนื่องจากเมื่อเมล็ดแก่ถูกลมพัดหรือคนไปสัมผัสเมล็ดจะร่วง ข้าวลาย เนื่องจากเมล็ดมีเปลือกลาย และข้าวแดง เนื่องจากเมื่อแกะเมล็ดจะพบว่าเมล็ดข้าวกล้องมีสีแดง ซึ่งสาเหตุของการแพร่ระบาดของข้าววัชพืชส่วนใหญ่จะติดมากับเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ไม่ได้มาตรฐาน ติดมากับอุปกรณ์ในการทำนา เครื่องมือเตรียมดิน โดยเฉพาะรถเกี่ยวนวดข้าว หรือติดมากับปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพ ที่ผลิตจากวัสดุที่ได้มาจากนาข้าว เช่น ฟาง แกลบ ขี้เถ้าแกลบ และในบางพื้นที่จะแพร่ไปกับน้ำในระบบชลประทาน ลอยไปกับน้ำลงสู่แปลงนาได้ โดยลักษณะสำคัญที่ทำให้ข้าววัชพืชเป็นวัชพืชร้ายแรงคือ 1. ข้าววัชพืชมีการเจริญเติบโตรวดเร็วกว่าข้าวปลูกทำให้มีความสูงมากกว่าข้าว จึงสามารถแย่งธาตุอาหารและแสงแดดของข้าวปลูกไปจนหมด และข้าววัชพืชที่ต้นสูงจะล้มทับข้าวปลูกในระยะออกรวงทำให้ต้นข้าวปลูกเสียหายอีกด้วย 2. ข้าววัชพืชบางชนิดออกดอกเร็วกว่าข้าวปลูกและจะร่วงก่อนจึงไม่ถูกเก็บเกี่ยวไปพร้อมกับข้าวปลูกทำให้มีเมล็ดสะสมอยู่ในแปลงนาซึ่งจะเพิ่มความหนาแน่นมากขึ้นในฤดูถัดไป 3. เมล็ดข้าววัชพืชที่ร่วงสะสมอยู่ในนามีระยะพักตัวหลากหลายจึงไม่งอกพร้อมกันทั้งหมดทำให้ยากต่อการกำจัด การป้องกันกำจัดข้าววัชพืชจึงต้องใช้ความอดทนและทำอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากเมล็ดข้าววัชพืชสามารถมีชีวิตอยู่ในดินได้นานตั้งแต่ 2 ปีถึง 12 ปีอีกด้วย 1. เลือกใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้มาตรฐานจากแหล่งที่น่าเชื่อถือและไม่มีข้าววัชพืชปลอมปน 2. หากมีการระบาดเล็กน้อยควรรีบกำจัดโดยการถอนต้นออกจากแปลงทันที 3. ควรปลูกพืชหมุนเวียนชนิดอื่น หรืองดปลูกข้าวหนึ่งฤดู เพื่อรอให้ข้าววัชพืชงอก แล้วจึงไถทิ้งอย่างน้อย 2 ครั้งก่อนหว่านข้าว 4. การตัดรวงข้าววัชพืช ควรเริ่มทำตั้งแต่ระยะข้าวตั้งท้อง และระยะเริ่มออกดอก โดยตัดชิดโคนต้นเพื่อป้องกันการแตกต้นใหม่ ในระยะที่เริ่มติดเมล็ดแล้ว ควรนำไปกำจัดทิ้งนอกแปลง 5. ควรใช้ตาข่ายกรองเมล็ดข้าววัชพืชที่ลอยมาตามน้ำทิ้งไป เนื่องจากข้าววัชพืชสามารถงอกได้จากเมล็ดที่ยังไม่สุกแก่เต็มที่ 6. ทำความสะอาดเครื่องจักรกลทางการเกษตร ก่อนการใช้งานในแปลงทุกครั้ง โดยเฉพาะรถเกี่ยวนวดข้าว 7. หากมีการระบาดในระดับเศรษฐกิจ ควรใช้สารเคมีกำจัดข้าววัชพืช โดยการใช้สารเคมีแบบยาคุมเมล็ดหญ้าก่อนงอกพ่นลงน้ำเพื่อคุมเลนก่อนหว่านข้าว 3 วัน แล้วระบายน้ำออกก่อนหว่านข้าว เช่น สารบิวทาคอร์ ออกซิฟลูออเฟน เพนดีเมลาลิน หรือเพทิราคอร์ 8. ใช้สารเคมีแบบยาฆ่าหญ้าหลังหว่านข้าว เช่น ออกซิฟลูโอเฟน 2,4-D หรือบิวทาคอร์ สูตรเม็ด โดยใช้หลังหว่านข้าว 8-10 วัน 9. ลูบข้าววัชพืชในระยะเริ่มออกรวง และตากเกสรไม่เกิน 3 วัน ด้วยไฟติ้ง โดยใช้ผ้าพันไม้ไผ่ยาว 1.2 เมตร ชุบผ้าด้วยไฟติ้ง อัตรา 200 ซีซี ผสมน้ำ 1 ลิตร หรือใช้เชือกผ้าชุบไฟติ้ง โดยไม่ต้องผสมน้ำ รีดน้ำยาส่วนเกินออก เดินลูบใบข้าววัชพืชที่สูงกว่าข้าวปลูกในนา โดยระวังไม่ให้โดนข้าวปลูก ข้าววัชพืชที่โดนยาจะแห้งและตายใน 3-7 วัน โดยหลีกเลี่ยงการลูบในช่วงที่มีน้ำค้างบนใบข้าว ด้วยความปรารถนาดีจาก SPKG